อืม
ค่อยไปถามอ่ะเดี๋ยวสิบอกเรื่องของน้ำก่อนเฮาไปถามสร้างที่นี่ตุคำเป็นคนหาบ่ตุ
ถามเพิ่น
หมื่นสาม
เออ
ตัวเจ้าเธอเจ้าเคยได้ยินมาน่ะเท่าไหร่กว่าประเทศของน้ำนะ
เดี๋ยวชาเขาเฮ็ดอยู่แถวแถวทางออกทางหน้าเขาเพิ่นว่าหมื่นห้าผมบ่ได้ใหญ่ปานใดว่ะ
หมื่นห้าให้กระเต็กติ
หนักเนาะ
ก็แล้วว่าแพงบ้านเฮามันซ้ำนี่บ่ประเทศน่ะนะ
สิแม่นติเนาะ
อืม
ค่าสร้างครับบ่หมื่นสาม
มันกะคันว่าเปรียบเทียบกับมันก็บ่ได้หลายไปเลยเนาะ
แม่น
คู่มือนี่เนาะเงินคู่มือนี่มันค่าช่างนั้นหมื่นกราบสบายดีพี่น้องสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อกับตู้สิทธิ์ปันสุขอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดี เอฟ ซี อยู่ทางฝั่งไทยเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องทางฝั่งไทยพี่น้องอยู่ทางฝั่งลาวและพี่น้องอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องโดยพี่น้องมื้อนี้ตู้สิทธิ์อ่าได้มาเยี่ยมยามหรือว่าปันความสุขอยู่ทางอ่าเฮือนของน้องเต้าเนาะมาหาแม่เพิ่นพี่น้องมื้อนี้มาเล่าสู่ฟังว่าเมื่อวานนี้ก็ได้โทรหาลูกสาวเพิ่นได้หลายๆอย่างเนาะโดยเฉพาะการเน้นนักอยากให้เพิ่นมีห้องน้ำอยากให้เพิ่นมีห้องน้ำพี่น้องเพราะว่าพี่น้องคือตอนนี้นี่ตุชิตได้มอบให้ทางตุคำไปถามเรื่องสร้างพี่น้องเลยเนาะโดยพี่น้องสร้างอ่าเฮ็ดห้องน้ำอ่าตามจุดประสงค์ของผู้ใหญ่เพิ่นนี่เจ้าของเงินเนาะเจ้าของผู้ที่เพิ่นซอยเนี่ยพี่น้องผู้ใหญ่ใจบุญนี่เพิ่นให้เฮ็ดนี่สองเมตรสองเมตรคูณสองเมตรครึ่งสองเมตรคูณสองเมตรครึ่งพี่น้องเนาะอ่าเพิ่นสีเอางบให้เฮ็ดแต่เฉพาะอ่าโบกฉาบแล้วแล้วก็พอเนาะก็ขึ้นแต่อาจจะบ่ได้ติดกะโลพี่น้องเพราะว่างบมาบ่หลายปานใดพี่น้องหรือว่าถ้าหากว่าเฮาตอนที่ว่าเฮาสร้างแล้วและมีงบเข้ามาซอยเรื่องเฮ็ดกะโลอาจจะอ่าเฮ็ดได้แต่ว่าผู้ใหญ่นี่มีสองคนเนาะผมเพิ่นสมทบมาซอยกันนี่สองคนอ่าอาจจะอ่า ด้วยว่าจังใดพี่น้องเนาะ ยังคิดคิดอยู่เดี๋ยวนี้งบงบนี่ปรึกษากันนะถามหลายๆคนนี่งบ ซื้ออุปกรณ์นี่สิเบิดอยู่วังหมื่นหนึ่งหรือว่าหมื่นปลายนี่แหละพี่น้องห้องน้ำก็บ่ได้ใหญ่เนาะ อ่า พังเบิ่งสร้างเพิ่นว่านะ มันสิเบิดน้ำมาโค้งโค้งไม้นะพี่น้องโค้งไม้หลายเนาะโค้งหลังคานะโค้งไม้ แล้วก็อาจจะเบิดกับแห่กับทราย แล้วก็ การขุดพี่น้องการขุดคุมของน้ำนะ มันจะใส่แห้งคนขุดเดมสิเบิด อ่านำตัวนั้นหลายเนาะ แต่ก็ มันสิมีปูนมีอ่าอิฐบล็อกพี่น้องเนาะมีอิฐบล็อกมีลาย การคิดว่า เกือบหมื่นหมื่นห้าผมว่าพี่น้องเนาะแต่ว่าบัดนี้บัดนี้พี่น้อง ราคาสร้างนี่ที่เนาะ หรือว่ามันปกติถามหลายๆคนว่าทางบ้านบ้านเฮานี่ทางบ้านโคกนี่ ปกติเพิ่นเอาซ้ำนี่ เนาะถามแม่น้องเต้ากินนี่ว่า อ่าอยู่อยู่เพิ่นเฮ็ดอยู่หน้าแถวแถวหน้าเพิ่นบ่ หลังบ่ได้ใหญ่กับเพิ่นเอาหมื่นห้าพู สร้างหั่นนะ และบัดนี้นี่คือสร้างที่ว่าตุชิตให้ตุคำไปซอกถามเบิ่งนี่ หมื่นสามคือกันเพิ่นว่าพี่น้อง <laughs> หมื่นสาม แล้วตุชิตคิดว่าต่อได้ชุดๆนี่หมื่นหนึ่งเพิ่นว่า พี่น้องมาจังไดเนาะ เพราะว่าคันบ่มี คันว่ารุดกว่านี้บ่มีผู้เฮ็ดก็จำเป็นต้องได้จ้างเพิ่นและหมื่นหนึ่งกันเนาะพี่น้องเพราะว่ามาตรฐานมันซำนี้เพิ่นว่าเนาะ อ่า เพราะว่าตอนที่ว่าเพิ่นน่ะ ขุดขุมมันสิเมื่อยแห้งเพิ่นว่า ตอนตอนขุดขุมนี่ขุดขุมเอาท่อใส่อะนะพี่น้อง เนาะ อ่า อ่ะจังใดกะจังใดกะแนวพี่น้อง จังใดกะแนวเนาะ อ่าเดี๋ยวตุชิตตุชิตคิดคิดว่าสิเอาแห่กับทรายมาลงก่อนได้เด้อพี่น้องเด้อ สิเอาแห่กับทรายมาลงก่อน เนาะ อาจจะเป็นมื้ออื่นมื้ออื่นสิเอาแห่กับทรายมาลงไว้ อยู่ทางหน้าเฮือนเพิ่นนี่แหละอาจจะเป็นมุมนะเนาะพี่น้องเนาะ อ่า เพราะว่า อ่าผู้ใหญ่เพิ่นให้เริ่มเฮ็ดเริ่มเฮ็ดนี่ วันศุกร์บ่วันศุกร์กับวันเสาร์เพิ่นว่าพี่น้องเนาะ บ่วันศุกร์กับวันเสาร์สิมานี่เนาะอีกประมาณอ่า สี่มื้อเพิ่นสิส่งเงินมาให้แต่อันนี้ตุชิตสิเอาเงินตัวเองออกก่อน ว่าสิเอาอันแห่กับทรายเข้ามาพาไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเดี๋ยวตุชิตกะสิขึ้นไปเทิงเฮือนไปนั่งลิ้นน้ำแม่ น้องเต้าเพิ่น บ่ได้ซื้อนมมาฝากเพิ่นเนาะแล้วก็สิมาให้กำลังใจนั่นแหละแล้วก็ อ่าสิบอกเพิ่น พัฒนาการของน้องเต้าไปฮอดขั้นใดขั้นใดแล้วเนาะว่าพัวพันกับสาวกึมอยู่พี่น้องโอเคพี่น้องไป ไปโอ้ไปลมน้ำกันเลยพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้อง มากับทีมงานสามตู้คือเก่ามานี่
สบายดีเด้อตู้เด้อ
สบายดีสบายดีเอฟ
เนาะ
ซี ตู้คำ
โดยโดยโดย
อ่าสบายดี เอฟ ซี น้องตูบี้เด้อ
โดยสบายดี
เอา
สบายดี
มามามา
คำเนาะ
ปรึกษากันดูเฮา
โดย
โดย
คิดว่าคิดว่าสิได้เอาออกได้นี่หลักหัวนี่บัดนี้
แม่นแม่น
แม่นเพราะว่า
เพิ่นว่าสิกลับพอเดี๋ยวเพิ่นสิกลับรถกลับล่างมาอย่างอีกหลายอย่าง
ยาก
ย้านยากเนาะ
แม่น เอาเสาเอาปูนเอาหยังมาส่งอีก
โดย
หน้าฝนนี่เจ้าเคยลงมาแล้วบ่ตู้แถวนี้
บ่บ่เคยจะเทื่อ
เจ้ายังบ่เคยแม่นบ่
ไปบ่ได้เลยพอ
สิเป็นห้วย
เอา
คือน้ำไหลเพียงนี้เลยเด้
น้ำอังนะบ่แถวนี้
อ่า
เจ้าก็มาลอยหลิ้นบ่
ข้อยก็มาลอยเห็น
อ่าหาปลามีใช่บ่
ปลาชดปลา
ปลาเป็นก้อนที่
ปลาชดปลาชด
เออปลาสด
ปลาชด
อ๋อ
ปลาคอปลาดุกบ่มี
ปลาสด
มีแต่ปลาชด
อ๋อปลาสดข่อยเนาะ
<laughs> เอาเนาะพี่น้องเอ้ยชอบกันไปอ่าเนาะเช้านี้ก็ต้องได้ย้ายในตู้เนาะ
อืม ง่ายพูดแล้วสิไปเฮ็ดอยู่แจได้มาเฮ็ดอยู่แจนี่เด้อพี่น้องเด้ออืมสิได้ง่ายมาพี่ง่ายมาทั้งพี่แหละอันเสาอืมสิได้ง่ายออกเสาง่ายคือสิง่ายเบิดแหละนี่พี่น้องเนาะพอสิเฮ็ดมุมนะนำเนาะโอ้ยให้เวลาในเด้อพี่น้องเด้อให้เวลาในคือสร้างนี่ยังบ่ได้ตกลงกันซ้ำเนาะราคาว่าสิต่อเพิ่นให้เหลือหมื่นนึงอืมโอเคพี่น้องปะขึ้นไปทางเฮือนของอ่าแม่น้องเต้ากันพี่น้องเอ้ย
มันย้ายเสาซอยกันอีก
โอ้ยใหญ่แล้วต้องหลายคนแล้ว
แม่นประมาณหกเจ็ดคน
อย่าเหยียบเกิบข่อยเด้อสัญญากันเด้ออย่าเหยียบเกิบกันนี่
เหยียบเกือบ
ตู้ตู้ค้ำนี่มักเหยียบเกิบพี่น้องเอ้ย
ข้อยเหยียบได้ข้อยอยู่คนนั้นข้อยก็เหยียบเหยียบรถ
บ่บ่บ่
เหยียบเกือบได้
เหยียบมาก็เหยียบเหยียบ
เอ้าสบายดีเด้อแม่น้องเต้าโดยโดยอืมงาชื่อชื่อนมมาฝากโดยโดยโดย
จะจมยังอย่างนี้
เออมีความสุขแต่อ่านเน็บเน็บเองก็ได้
สบายดีเด้อ
สบายดีสบายดีเออ
แม่เนาะ
สบายดีสบายดี
ดีสบาย
อ่าเน็บรถเน็บเน็บไม้ใส่รถ
เออคิดได้หยังเด้
อืม
ในนม
อืม
เด็กตาซอย
บำรุงบำรุง
บำรุงร่างกายบ่
แม่น
อืม กินข้าวเช้ากันยังไงมื้อนี้
ตำแตง
ตำบักแตง
ตำแตง
ตำแตง
อืมตำหมักแตงใช่ยังอ่ะนะ
คือเห็นเจ้า
เนาะ
ตำหมักแตงใช่ยัง
ตำละล้าน
ใช่โคกเนาะ
<laughs>
<laughs> ได้ครบ
อ่าพอได้หูมาเด้
แม่นๆมื้อเช้าลืมเฮ็ดย่างขึ้นไปเหนือบ่ไปยังน่ะ
อืม
ไปอาพักกะเราไปให้เอ้ยบุญกับกระปู
ย่างไปนี่
ย่างไป
ปอเด้อพี่น้องเอ้ย
ทางเอ้ยบุญจะไปจอบเลยไปจอบน้องเพิ่นมื้อนี้ว่ะ
ไกลบ่พี่นาง
เพิ่นไปบ่
เออ
เพิ่นไปมุกบ่มื้อนี้
ไปมุก
โอ้ไปจอบน้องเต้า เด้เนาะปัจจุบันให้อยากมานำบ่
แน่จังว่า
แม่น
แฮง
สัญญากับเอื้อยบ่ว่าวานนี่
มีแต่แอวอยากมาซ้ำอย่าเพิ่งให้มาเด้อกำลังดีขึ้นเด้หั่น
นะ อยากมานะเอื้อยว่าคันว่าโตสิมานั่นเอื้อยบ่ไปว่ะสัญญากับเอื้อยบ่เออว่ะ
อืม
วานจังว่าตัวจังได๋เนาะชู
บ่เพราะว่าเฮาสิตามใจบ่ได้ไดคือเจ้าเห็นได้คันตามใจแต่เก่าก็ย่างเลาะไปทุกที่
อืม
เฮาต้องอ้อยต้องยั่วบ่แม่นว่าตามใจ
ยั่วเอา
เฮาต้องยั่วเอายั่วให้อยู่ก่อนต้องบอกเอื้อยเพิ่นยั่วเพราะว่า
ให้ครบให้ครบที่หมอนัดก่อน
แม่น
อ่า
โทรมื้อนั้นโทรมื้อนั้นว่าอยากมาแฮงบ่บ่อยากมาได้บัด
เขาว่า
เอ้ยบุญมาบ่ได้ขึ้นรถมื้อนั้นว่านะ
เพิ่นเว้าอันไหน
อ่า
เออ
เพิ่นเว้านำแม่บ่อื
เออ บัดนี้เอื้อยโทรไปว่านี่โตสิมาบ่คันโตสิมาเอื้อยบ่ไปเด้บัดนี้เพิ่นฮ้ายเอื้อยได้ว่ะ
ม
บ่มาดอกฉันมาเยี่ยมเฮาแน่ว่ะ
เนาะ
แม่กับอันแม่กับอันลุงโตสิเลือกไผไปว่ะเอาลุงกับเจ้าแน่มาเพิ่นนั่นอีแม่เรามารถใหม่เรามาเพิ่นน่ะ
อื
อ่าแล้วก็คงเป็นห่วงแม่
ม
อืมอืม
เนาะ
ได้จึงว่าเอาผักกะเหลากับอันนั้นไปให้เพิ่นมื้อเช้า
อืม
โอ้อยู่เพิ่นเป็นห่วงน้องเพิ่นบ่อยากให้แม่เพิ่นไปนะ
อืม
แม่น
ห่วงแม่ห่วงน้องบ่อยากให้น้องเพิ่นอยู่ผู้เดียว อ๋อเพิ่นไปแล้วบ่
ไปเช้านี่แหละ
เอออันผักผักกระเดาไปให้เพิ่นกินบ่
ไปให้เพิ่น
อืม
เอ้ยที่หน้ามื้อนั้นว่าบ่มีผักกะเหลาเพิ่นน่ะเอาผักกะเหลามาให้เด้อเพิ่นน่ะ
เออไปให้
อื
ไปให้เอื้อยจีน่าเนาะ
เออเอ้ยที่หน้า
ม
เจ้าของร้านเสริมสวยพี่น้องเอ้ย
อืม
โอ้
ที่ไปพักนำเพิ่นนั่นแหละ
โดย
เพิ่นบ่มีผักกะเดากินติ
อืมโอ้ทางคุณเพิ่นกินผักกะดาวบ่
โอ้ยมี
กินคือกันเนาะ
กินคือกันแหน่มักลิ้น
กินคือกันเนาะ
อืม
หมอกลิ้น
ครับ
ลิ้นมาลิ้นมักหมากอิหยังก็
ลิ้นฟ้าลิ้นฟ้า
ลิ้นฟ้าลิ้นหยังเพิ่นก็กินคือกันเบิดกินคือบ้านเฮานี่แหละ
อ่าเล็บไหม้ ไปรอตลาดอาหารกันไปบ้านเฮาเบิดหลายอย่างเป็นป่นแจ่วอิหยังมีเบิด
โดย โดย
อืม ปลาแดก
จึงว่า
เพิ่
ตอน
เอื้อย
นถามหาแมวเพิ่นนำแมวอยู่เฮือนเฮายังอยู่บ่เพิ่นน่ะ ข้อยโทรหาเพิ่นเมื่อวานนี่
นะ เออ
โทรลิ้นนำเพิ่นบอกเรื่องของน้ำดีใจแล้วได้ของน้ำว่ะ
อืม
ดีใจแน่เนาะบ่นะ
เฮาตุ้ยได้เอื้อยบุญเลยเดี๋ยวนี้เพิ่นเฮาสิช้ำเจ้าได้เพิ่นน่ะ
อื
<laughs>
ม
เอื้อยว่าตุ้ยได้บ่วันนี้ว่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นตุ้ยบ่
เออตุ้ยได้เฮาวันนี้เพิ่นน่ะ
ไปงานดองอีกเมื่อคืนนี่ไปงานแต่งเขา
บ้านอีกว่าไปบ่
ใส่ชุดสีแดงเมื่อคืนนี่แหละเบิ่งนะบอกคลิปชอกึมมาลงเด้
บ่ได้เบิ่งเลย
ใส่ชุดสีแดงว้าให้กลัวผู้สาว ให้กลัวคนนายหมดแล้ว
บ้านนี่ก็
โดย
ให้กระเป๋าอีก
โทรเอื้อยว่าเบิ่งหาปากนำแน่นางว่าเอื้อยยังบ่ปากว่ะ แล้วน้าไผเพิ่นปลุกต้าเต้าว่ะเอื้อยอยากปากนำว่ะเพิ่นก็ลุกของแก่งมา มึนหูมึนตาออกมาก็บอกเอื้อย อยากนอนนะเพิ่นน่ะ
อืมเพิ่นอยากนอนได้เลยเนาะ
เขากินยาเพิ่นน่ะเออกินยาเพิ่นน่ะ เอื้อยว่ากินจักแนวจักมิดนางน่ะว่ะ
อืม
เช้าสองแดงสองเพิ่นน่ะ
เออปาดเพลงเลยเนาะ
เออผู้เอื้อยว่าคือบ่เอาเช้าสามแดงสามแดงสามจ้ะเพิ่นน่ะ
ชอบ อืม
บ่แล้วเพิ่นเอาเช้าสองแดงสองก็ยาเพิ่นน่ะ
เบิ่งแม่กะ มีความสุขขึ้นเนาะ
อืมมีแล้วเนาะลูกใครเนี่ยก็มีแฮง
อ่าลูกเป็นคนดีเนาะ
อืม
ลูกนั่นมีการเนาะ
เบิ่ง คือมาตอนนั้นโดด
การขึ้น คิดยังคิดหลาย
มาแต่ละมื้อกัน หนาอุกใจเนาะ
ใจแล้ว
อุกใจลูกกัน
นี่ว่าลูกว่าใครแน่ผัว
เออ
อุกใจแล้วเนาะลูกใส่โซ่ไว้เหรอเนาะเฮาก็บ่ได้อยากให้ลูกใส่แบบนั้นดอกเนาะ
อืม
อ่า
แต่มันจำเป็นเนาะ
มันจำเป็น
โดย
มันจำเป็นลำบากใจให้จังได
คิดอยู่ได้ข่อยแต่ก็ยังคิดเป็นห่วงน้ำอยู่ว่า มานี่เพิ่นสิเป็นอะไรเด้ยันเพิ่น อ่า มาเจอแบบเก่าเพิ่นสิบ่คือเก่าบ่คิดอยู่ได้ข่อยก็หากแต่ว่า คือสิบ่เป็นแบบนั้นดอกเนาะ คือสิเศร้าไปเลยแหละ คันว่าเพิ่นเพิ่นจะไปหั่นไปนี่ก็ เฮาก็บ่บ่ห้ามเออไปแต่เฮาก็แบบไปนำนะให้แม่แม่ไปนำ
แบบไปนำแหละ
เทื่อ อ่าไปลิ้นจะสมมุติว่ามันจะให้เฮาอยากไปลิ้นเฮือนนั่น อ่าไอ้บุญ จะไปนำเพิ่นแต่ก็สังเกตเบิ่งอาการเพิ่นนำอะนะ
อืม
อ่า โทรหาเพิ่นอยู่บ่
โทรคืนวานนี่แหละโทรวานนี่เช้านี่บ่ได้โทร โทรเรื่องก็เพิ่นให้หัวได้เพิ่น
เพิ่นหาอีก
<laughs> เห็นว่าน้องว่าโทรไปเรื่อยยันยันให้เพิ่นว่า
อ่า
บ่ได้โทรโทรแต่วานนี่แหละ
อืม
บัดกี้ว่าแม่ว่าสิไปนำบัด เอ้ยบุญว่า รถน่ะบ่แม่นรถเฮาเอ้ยอันอาเพิ่นคันเจ้าสิไปก็ไปบัดขี่รถแบบ
รถบ่เตียงบ่
บ่รถทัวร์บ่ได้ขี่รถหยังไปเพิ่นเว้าน่ะ
อ๋อก็แบบแบบเจ้าขี่ไปแบบเจ้าขี่มาครับอันตุ
โอ้ อ่า
อืม
คำมาแล้ว
ขี่แล้วก็แบบว่าลงรถลงรถหลังจ้านเฮาย้านเจ้าเมาเพิ่นน่ะ
ทัวร์
บ่แม่นรถเฮาเองว่ะ
แล้วเราเอาส่วนตัวไปบ่
บ่
รถเรา ขับมาได้ดิ
ข้ามบ่ได้ดอกว่าจะไปปะไม่ใช่ไปปะใช่ได้ล่ะบ่นะ
เสียพวก
ปะอยู่นั่นแล้วอยู่สะพานนั่นแล้ว อ่าปะอยู่สะพานนี่กะ
แล้ว
เอารถ
อ่า
ก็เพิ่นโทรถามว่า
ทัวร์ไป
แมน
นี่ว่าไปฮอดแล้วฮอดมุกแล้วสิโทรไปแบบไดจ้ะ โทรหาอันเจ้าโทรหาเฮาเด้อเพิ่นน่ะอัน แม่ติ๊งนุ้ยเออเพิ่นน่ะผู้นี้ก็ผู้หลานน่ะ
อืม
มาฮอดมุกแล้วก็โทรหาว่าฮ้านฮ้านเสริมสวยเอ้ยชินที่หน้าก็เขาฮู้จักเบิดแล้วแถวนี้เพิ่นน่ะ
อืม
เพราะว่าอยู่วงสองฮู้เบิดเนาะ
เออ
โอ้เพิ่นไปเพิ่นไปกับ กับผัวเพิ่นได้เนาะ
ไปกับผัวเพิ่นแหละ
อืม
เขาเอ้ยใบก็จักว่าไปจักได้ปลาหลวงมาเอ้ยใบก็ยันไปอยู่ว่ะ
อืม
ไปเขาขี่รถแบบนี้นะไปเนาะ
โดย
เฮาวัดเช่นหันเช่นนี่เฮาว่าบุคคลมันเป็นจังซี่เฮาเพิ่นยาก
เห็นว่าบ่เตียงพาไป
อืม
บ่เตียงเพิ่นก็สิค้าเวียกเพิ่นเนาะ
เออ บ่เตียงบ่ยันบ่ได้ไปเพิ่นเราเอาคนมาแต่สิใดเพิ่นก็บักเซไปจับมือกล้องให้เราเพิ่นน่ะ
อ่า
อื
อ๋อ
ม
เป็นมือกล้อง
อยู่ปากที่
เป็นมือกล้อง
มือมือ บริการบ่
แม่นนะ
<laughs>
บ่จักเนาะ มันให้ลุงไปลุงเพิ่นว่าเจ็บแอวเพิ่นนั่งรถละไกลถึงเจ็บแอวเพิ่นว่า
อืม
เรื่องเมาเด้อบ่เมาดอกไปฮอดทีบก็ได้เพิ่นว่า บ่ให้มันเจ็บแอวพุ่นน่ะ
แต่ว่านั่งด้นบ่ได้
เออ
อืม
แต่ไปไทยชวันนี่ก็ยังว่า <laughs> เข้าห้องน้ำ
พอแห้งเลยเนาะ
เป็นอื่นเนาะจม
เมาบ่จะกับเมารถ
บ่อ้ายนะผู้อ้ายกกกันได้
เน
อื
อืมก็
าะ
ม
จมบิดต้องเงียบทายเบานะไปหาเหี่ยวใช้สูจมต้องน้อยสิแตกเราจม <laughs> น่ะผู้หลานว่าเน่ลุงว่าห้องน้ำนี่ในห้องบางเอายานี่ว่าจุว่าย่างเข้าโอ้ยเราว่าสิได้เวียกไปจังไดเนาะ
เอา
<laughs> อืม
อ่า ดีเนาะยังอีกวักหนึ่งบาทนี่ คือว่าเบิ่งอาการเพิ่นบัดกลับมาบาดนี้เนาะ คำว่าเศร้าเลยคันว่าเป็นคืออยู่ ตอนคันว่าเป็นคืออยู่มุกอยู่เฮือนพิจินานี่ แบบเป็นปกติเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะ
ปกติ
เศร้าเนาะแบบนั้นเนาะ ยันมาได้จมป่วงอยู่หันไปนี่อีกบ่เป็นที่แบบนั้นเนาะ เพราะว่ามียาเด้มันบ่ตุคำ มียากินบ่เจ้าเจ้าไปกับสกึม
นี่ เพิ่นกินอยู่เนาะ
เอาตุคำมาก่อนเนาะมาก่อนสิไปห้องหมอ
มาก่อน
กับแม่ ลืมก่อนก็ได้
แต่ว่ามีกินอยู่เด้ถือไปอยู่เนาะ
ถือไปกะยาเฮาเอาไปแต่บ้านเฮาพี่
บ่อันนี้อันนี้ยามาใหม่มีอยู่เพิ่นซักให้ซักแล้วก็กินนะมีแต่อยากนอนด้วยแหละ มีแต่อยากนอน
ความนอนเลย
แม่นอยากนอนแล้วก็บำรุงประสาทบำรุงแบบบ่ให้อัน บ่ให้น้องเพิ่นคิดหลายนะแบบบ่อยากให้ไปหันไปนี่นะ
โดย ว่าพักผ่อนเนาะ
ชับนี่น่ะ
นี่ยังดีได้นี่น้องเต้ายังสำนี่นี่ เจ้าเห็นบ่น้องสา ลูกลูกไผก็
เห็นแต่น้ำคลิปในลูกทะเอกเนี่ย
คือพระเอก
เห็นกระเต็กกลัวน้องน้องเต้าอีกเห็นบ่
บ่รู้เรื่องหยังเลยเนาะ
เห็นยืนแข็งแบบ เบิ่งขนาดคนเคยเบิ่งหนังกับแบบซอมบี้เลยนะ เอา
เอาเบิ่งน้ำคลิปแล้วหยังก็คือว่าชัดหันชัดนี่เนาะครบหันครบนี่ครบมือครบตีนตัวเองว่ะ
เอา คบมือตัวเองสัตว์ตัวเองก็มีแบบนั้นเห็นเต็กกลัวน้องเต้าอีกแบบน่ะไปใส่ปะบ่ได้เลย
ทำลายเจ้าของ อันตรายเนาะ
คือครบเสาที่กับย่างไปก็จับหัวโลนเนาะ
ปะ ห่าน
โอ้
อ่า
<laughs>
เออแม่นบ่
เอออ้าว
โอ้จะเบิ่งในคลิปนะ
เบิ่งน้ำคลิปน้ำหยังนะแต่บ่เบิ่งน้ำคลิปก็แต่มันมาแต่กี้ก็ยังเนาะ
อ๋อ
เห็นอยู่เนาะแม่คนบ้านเดียวกันเนาะ
เห็นอยู่ อืม
อืม
มันจับหันจับนี่มันจับดึกหันดึกนี่นะเห็นอยู่ นี่ว่าเป็นนักก็ยังสิเก่งแล้ว นี่ว่าว่าเพิ่นขออนุญาตแล้วมาขี่กับบ่อนเหี่ยวกับบ่อนนี่รักเติบได้เนาะ
แฮงเอาบทแบบว่า
บ่ฮู้หยังใดๆ
อืม
บ่น้องเต้ายังฮู้จักอยากเฮ็ดงามแต่งามแต่อย่างไรอันนี้
เออรู้จักอายรู้จักหยัง
อันนี้จักยังยืนมือแข็ง
<laughs>
ชันแบบ แฮงกลัวเขาเด็กน้อยแบบว่าแบบ บอกขอโทษน้ำนอกอะ ทำบ้าเลยนะบ้าเลยบอกง่ายๆ
ในเส้นเนาะเส้น
คัน คันไปปัวนี่ หนัก หนักกลัวน้องเต้าใช้งบนี่เบิดหลายกลัวน้องเต้าหลายเท่าเลย
นับเต้าว่า เอ้ยบุญถามว่านี่ว่าเป็นจังไดวะ เออตะกี้น่ะเพิ่นมาเพิ่นมีแต่แนวอยากไล่แบบว่านี่เพิ่นคิดอายแล้วเพิ่นน่ะ
เออ
อ่า
ถ้าเพิ่นเอาให้เพิ่นจะเอาวันนี้ว่ะตะกี้มันยังก็มีแต่อยากไล่
อ่า
เห็นหยังก็อยากได้ไปเบิด
เสากึมเว้านะบ่
เออมันยังก็คือแบบที่เรา
อ๋อ
ไปได้เออ
อยู่บ้านแน่เพิ่นว่าเออ
ตอนเข้าไปเข้าไปแรกอะมีแต่น่าจากเอาเนาะในห้างนะอยากได้เบิด
เอออยากไล่
บัดบัดนี้แหละยันชดหัวคมคนแล้วบัดนี้
วันนี้ อายว่าติ
ว่าอยากอายเพิ่นว่า
เอออายเพิ่น
เออถ้าเพิ่นเอาให้จะเอาว่ะคือจะอายเพิ่นน่ะ
อื
เพิ่
ม
แล้วก็ดีแน่ๆเพิ่นว่า
นฮู้ เริ่ม อยากอายเพิ่นให้จากเอาเนาะ
อืม
บ่ได้จับแบบจับเอาโลดเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
บ่ได้จับเอาโลด
อืมพี่น้อง
เทื่อเอาหันเอานี่ให้ก็อยากอายเพิ่นน่ะ
เพิ่นเว่าเองเพิ่นบ่
<laughs> อันอันไพ่เพิ่นแนวสอนน่ะ
อืม อ่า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 
อืม เฮาเอาหันเอานี่ให้ก็บ่ได้อยากเอาเด้อเอ้ยบุญได้เพิ่นน่ะ
สับกึมมาบ่
อืม
อ่า
เพิ่นเอาหันเอานี่ก็เพิ่นบ่อยากเอาเพิ่นน่ะเพิ่นอายเพิ่นน่ะ
เบิ่งเทียบใส่โอ้ยังดีเด้คำว่าปัวนี่ยังเอาทันแต่น้องสานี่ เอาเอาเอาคืนน่ะได้อยู่แต่ว่าสิใช้เวลาเพิงระดับ สามหรือหกเดือน อย่างต่ำเลยสามเดือนแน่นอนเลยน้องสานี่ ไปนี่ก็ต้องได้ติดตามต้องได้สละเวลาอีกคันว่าเอาไปปัวนี่งบอีก
แม่นต้องใส่งบหลายเนาะ
ใช้งบหลายอีกนักเลยไต่ทงไต่ตนพ่อกับแม่เพิ่นนั่นสิว่า ผ้ามีดนี่ป้าใกล้บ่ได้
อืม
ฟันเจ้าของเนาะ
เอา
พัดเจ้าของเลยเนาะ
พันเจ้าของแหละปาดแขนเจ้าของแหละ
ขันบ่จักเจ็บจักหยังไงนะ
แม่น
เจ้าขึ้นเอาให้ตูเอาแต่เรายืนชื่อก็คือ <laughs> ข่อยเห็นแล้วไปนั้น
เอาหัวเอาหัวเชือกกุกเท้าแล้วติ
หัวซัดเทื่อกับซัด
สัตว์เจ้าของตก
เอิกตีเอิกตัวเองวะเทื่อนะ
ตกเนาะ
ซัดหน้าตัวเองก็มี มันเป็นแบบโอ้ยอันตรายหลายอันตรายหลาย ดีดีน้องเต้ายัง ถือว่าแบบเรามาเป็นบาทจะชื่อเนาะ น้องเต้าน้องมะนาวนี่เพิ่นยังแบบว่ายันขึ้นมาเป็นบาทแมน
เท่าให้เพิ่น เท่าเสียงดังให้เพิ่นเพิ่นสิ
มีแต่ ลายซื้อ
เออ
มีแต่ลายก็อยากไป แม่นบอก
มีแต่อยากไปแหล้ว
บ่ได้ทำให้ตัวเองอันนี้
ไม่ทำให้แล้ว
มีแต่ทำให้แม่
มีแต่อยากไปเออทำให้แม่แม่ห้ามแล้วก็อยากไป
อ่า
แม่ห้ามนะให้แม่ทำให้
อืม
ให้แม่เออให้แม่
แม่เนาะ แม่ห้ามบ่ให้ไปนี่
เออเพิ่นให้นะบ่
เออให้บัดนี้ไปได้ก็ไปเลย
ไปไปเลยนี่ <laughs> ไปจักมานี่
<laughs> บ่มา
อ๋อ
พอเพิ่นไปนำมาจับทันได้ก็โย คันว่าแม่ปบบ่ทันน่ะก็จักก้นคันว่ามีก้อนดินน้ำมนต์ถงทางก็จับลึกแค่แล้ว
โอ้
เรนโตเด้
ยันแม่จับนะเนาะยันแม่จับไว้แล้วบ่
เออยันแม่จับอยากไปตามใจนะบ่ได้ก็
อืม
ค่อยไปถาม อ่ะเดี๋ยวสิบอกเรื่องของน้ำก่อน เฮาไปถามสร้างที่นี่ตุคำเป็นคนหาบ่ตุ
ถามเพิ่น
หมื่นสาม
เออ
ตัวเจ้าเธอเจ้าเคยได้ยินมาน่ะเท่าไหร่กว่าประเทศของน้ำนะ
โยชาเขาเฮ็ดอยู่แถวแถวทางออกทางหน้าเขาเพิ่นว่าหมื่นห้าผมบ่ได้ใหญ่ปานใดว่ะ
หมื่นห้าให้จะเป๊กสิ
หนักเนาะ
ก็แล้วว่าแพงบ้านเฮามันซ้ำนี่บ่ประเทศน่ะนะ
สิแม่นติเนาะ
อืม
ค่าสร้างครับบ่หมื่นสาม
มันกะ คันว่าเปรียบเทียบกับมันก็บ่ได้หลายไปเลยเนาะ
แม่น
คู่มือนี่เนาะเงินคู่มือนี่มัน ค่าช่างนั้นหมื่นสาม
อืม
บ่รวมห้องน้ำได้ ข่อยว่าแพงบัดมาพังแม่งเต้าว่า
หมื่นห้า
แฮงหมื่นห้าโพ
แพงๆก่อนห้องน้ำเนาะ
แต่ว่าสิต่อเพิ่นให้เหลือหมื่นหนึ่งอันนี้
อ่าต่อเพิ่น ลองเบิ่ง
สิเหลือหมื่นหนึ่ง แต่ว่าบางเทื่อมื้ออื่นมื้ออื่นตอนแรกนะข่อยสิ สั่งแห่กับทรายเข้ามาเด้อ สั่งแห่กับทรายเข้ามาเงินเงินน่ะเพิ่นยังบ่ได้ฝากมามาดอกเพิ่นว่าวัน เสาร์วันอาทิตย์วันเสาร์วันวันศุกร์วันเสาร์แต่ข่อยสิเอาเงินข่อยซื้อก่อนซื้อทรายกับแห่มาปะไว้อย่างละรถ
โดย อ๋อ อ่าอ่าดีดีตู้
อ่าเพราะว่าจัดเตรียมสถานที่
แม่นแม่นแม่น
ไว้
ดีดีตู้ดีดี
อ่า แต่ว่าค่ารักหัวเนาะทั้งหน้านี่
บ่ยากแนวแรงน้องเตอจัดการ
ต้องเตอบ่
แม่น
เจอกับน้องคำเพิ่นว่าเพิ่นมาจัดการให้
อ๋อ
โดยเจ้ามีแต่ว่าหิวเอ็มร้อยน้ำดื่มลงมาให้ค่อย
เอาเอ็มร้อยกับน้ำดื่มเอา
จ้าจ้าจ้า
ซื้อเองก็ไม่ได้เจ้าเนาะ
บ่ได้แล้วเนาะ
บ่เอาบ่เหล่าขาว
โอ้ยบ่เอาเอาเอา
<laughs>
เอาพี่น้อง
เออเอาเอาเอาเป็นกำลังใจให้เนาะ
เลย
เลย
อ่า นี่มาหาเจ้ามาให้กำลังใจซื่อๆ
แม่น
คิดหยังอยู่บ่คุมื้อนี่ นอนแต่ละมื้อตื่นมานี่คิดกังวลเรื่องหยังบ่
คิดอยู่คิดก็ คิดนำลูกแน่แหละก็คิดอยู่คิดเนาะ
อืม
อืมให้ลูกดีลูกเช้าคายว่า
อืม เนาะคิดคือเฮา
อืม คิดคือเฮาอะ
คันคันมานี่ คันมานี่ปกติคืออยู่พุ่นใครอยู่เนาะ
อืมได้อืมได้ห้องน้ำห้องในมามาบ่ลูกเป็นแนวอื่นเอาอีกแล้วว่ะ
แม่น
<laughs> คิดไปอยู่
<laughs>
คันกลับคันมาเนี่ยเป็นปกติคืออยู่อยู่ไทยเนี่ยแม่น
อืม
เบิดห่วงเนาะ
มันเป็นห่วงแล้ว
ไปใช้ก็สะดวกสบายใจเนาะ
เนาะ
ไปหาอยู่หากินหากบหาเขียด
เพิ่นคือปกติเลยมันบอกอยู่ไทยนี่ตอนอยู่อยู่พุ่นนี่
ปกติเนาะ
มาปกติแน่เนาะเฮาชาเบิ่งกะ
อื ม
วานนี่ก็แต่งโตสิไปงานแต่งหั่นน่ะวานนี่เอื้อยโทรถาม
โอ้ อืม
บ่ได้ให้แม่ให้หยังได้เนาะไปพู้นเนาะ
แม่นบ่
บ่ได้
นั่งเฮียงแม่
เอ
ห่วง
ปกติเลย
อ
ย้านแต่แม่บ่ได้กิน
อืม
อืม
เอากินหยังนะแม่บ่จักของกินน่ะเพิ่นเฮ็ดเพิ่นกิน
เออ
เพิ่นสอนอีก
<laughs> แนวเออแนวแม่บ่เคยกินคีบหั้นคีบนี่เราบ่เคยกิน
เออ คีบให้กิน
โดย
อืมเพิ่นคีบเอง
เพิ่นก็บอกว่าแม่บ่เคยกิน
บ่เคยกินเพิ่นน่ะ
อื
แม่เขาบ่เคยกิน
ม
แต่เทื่อก็บอกแม่อายเพิ่น
โอ้เพิ่นอะไร
<laughs> จักอาย
เออ
เพิ่นบอกแม่ว่าให้อายเพิ่นเพิ่นแน่
อืม
เออบอกแม่ว่าอาย
โอ
เวลาคีบ้หั้นคีบนี่เฮาคีบบ่เป็นนะเรากินอัน
เออเฮ็ดแบบนี้ อายเพิ่นเพิ่น
แนวนั้นน่ะ
เบิ่งเบิ่ง
บางเทื่อแม่มีแต่เอา
บอกครับทางตู้ครับเบิ่งนะ
มีแต่อยากเอาบ่วงได้ซักซักกิน
โดย
เพิ่นบ่อาย
อ่า เอาเอาเอา
คือแม่มันแม่คีบไม่ถูกบ่เป็นเนาะคีบไม่ถูกแม่มันสิเอาซ่อมมานะ
อ่า
โดย
อืม
ลูกว่าอายเพิ่นเอาตัวนี้
อื
เอาเอาตัวซ่อม
ม
<laughs>
แล้วไม่ถูก
อ่า เออบ่เอาไม่ถูกฮู้แม่
ไม่ซอง
เออฮู้แม่คีบบ่เป็นเด้แค่อาย
เออเอาเอาเอาจังไดกะ เป็นกำลังใจให้
แม่น
กะ รุ่นน้ำกันอีกเทื่อนึงพี่น้องรุ่นน้ำกันอีกเนาะแม่น้องเต้าเนาะ
เนาะ
รุ่นน้ำกันอีกเทื่อนึงว่า บัดน้องเพิ่นมานี่เฮาก็เพิ่งรุ่นเลยกะภาวนาซอยกันให้
ผิดปกติ
เพิ่นเป็นปกติเนาะ
โดยให้เพิ่นหายเนาะให้เซา
อ่าห้องน้ำก็ได้กะแล้วเพิ่นก็คอยเพิ่นปกติอะไรว่าซั่นซะจังใช้ชีวิตแบบปกติ แม่แม่ก็จังได้เอออยากไปหาเงินหาค้ำอยู่หันอยู่นี่เห็นเวียกเห็นงานช่องหันช่องนี่ก็จังบ่ขึ้นเป็นห่วงเนาะ
สะดวกสบายใจเนาะ
อ่าเพิ่นก็จัง เผลอๆเพิ่นก็ได้หาเงินหาค้ำซอยอีกเอ้า อืมอืมอืม
บ่ได้ฝันหยังบ่เมื่อคืนนี่
ประมาณนี้
บ่ได้ผัดหยัง
อืม เอาเอาเอาเป็นกำลังใจให้เด้อเดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมน้องสาต่อก่อนบัดนี้
แม่ สู้ต่อไปเนาะขอให้เพิ่นเซาไวๆ
เยี่ยมน้องสาอ่าขึ้น กลับเป็นอย่าอย่าอย่าเพิ่งคิดท้อขึ้นยังต้องให้กำลังใจตัวเองนำคือจะว่าน้องลูกอ่าน้องสา
แม่น
เพิ่นเฮง
หนักกว่าเรา
หนักกว่าน้องเต้าอีก
แม่น
เนาะคนที่เป็นกว่าเฮาก็
มี
ลำบากกว่าเฮาก็ยังมีเด้ อ่าเฮาเฮาต้องคิดแบบนั้นนะ
แม่น
บ่โดนเพิ่นก็อาจจะเศร้า
โดย
เนาะทุกคำเนาะ
โดย
กลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อไปไปไปต่อ
เออ
ไปเยี่ยมน้องสาก่อนเนาะ
อีกก่อน อ่าสบายดีบัดนี้แม่เจ้าสบายดีเด้อ
เป็นจั่งใด อ่ะสบายดีเด้อแม่เด้
เอ๊สบายดีอะ
อเนาะอยู่ดีมีแฮง
อ๋อหาเงินหาคำให้ร่ำให้รวยอา
อ่าสาธ
สาธุคือกันคือกัน
ุ
อืมคือกัน
กราบสบายดีพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเนาะหลังจากที่ว่า ให้กำลังใจ ให้น้องเต้าแล้วก็เพิ่นก็เบิ่งก็มีความสุขขึ้นเนาะพี่น้อง แต่คือว่าเด้พี่น้อง ยังกังวลอยู่ทุกคนเลยเนาะ เพราะว่าแม่น้องเต้าตุชิตยังกังวลก็คือคิดว่า ยังมาลุ้นแล้วก็ อีกเทื่อหนึ่งว่า หลังจากน้องเพิ่นกลับมานี่อาการเพิ่นสิ หายขาดเลยบ่หรือว่ายันเพิ่นมาเจอสิ่งแวดล้อมเก่าแล้วยันเพิ่น เป็นคือเก่าตัวนี้ก็เป็นห่วงพี่น้องเนาะ ได้ก็ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจให้ ในเด้อพี่น้องเด้อเนาะให้น้องเพิ่นหายดีเป็นปกติเลยพี่น้องเนาะ อ่าเพื่ออนาคตของน้องเพิ่นกับของครอบครัวเพิ่นเนาะ โดยพี่น้องแล้วก็ตุชิตก็ขอบใจ อ่าหลายๆคนที่ให้กำลังใจครอบครัวเพิ่นให้กำลังใจตุชิตเนาะ โดยขอให้ทุกคนทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงปราศจาก โรคภัยไข้เจ็บบุญรักษาพระคุ้มครองเด้อ สาธุ อ่ะ สุดท้ายนี้ตุชิตกับผักกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บ่ข้ามโฆษณาให้เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องพบกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี